รู้คู่บ้านมาเลยครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านลูกค้านะครับที่ใช้ EPD Foam ในการติดตั้ง เป็นฉนวนกันความร้อนที่เห็นอยู่นี่คือ EPD Foam หนา 4 นิ้วนะครับที่ทำฝ้าใหม่ โดยที่ไม่ได้รื้อฝ้าเก่าออกนะครับเนื่องจากว่าเดิมนั้นเป็นในส่วนของบ้านนั้นยกสูงนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของการติดตั้งแผ่น EPD Foam นะครับนี่คือแผ่น EPD Foam ที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆความต่างอยู่นี้ครับว่าถ้าท่านเห็นเนี่ยนะครับ สองมุมอันนี้คือด้านนี้คือผนัง ฝ้า EPD Foam นี้หนา 4 นิ้วที่ติดตั้งเสร็จส่วนด้านในนี้เป็นในส่วนของการติดตั้งด้วย ยิปซัมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราลองไปดูข้างในกันนะครับว่าตอนนี้ทีมงานระบบไฟฟ้านะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงไว้นะครับตอนนี้ทีมงานที่ติดตั้งในส่วนของแผ่น EPD Foam นะครับกำลังทำงานกันนะครับก็เป็นการยึดโครงใหม่จากในส่วนของหลังคาเดิมนะครับโดยที่ไม่ได้รื้อฝ้าเก่าออกนะครับ โดยใช้ EPD Foam หนา 4 นิ้วนะครับมาตัดแล้วก็ติดตั้งเข้าไปแบบนี้ นะครับนี่ก็สามารถที่จะติดตั้งแผ่น EPD Foam ด้วยซึ่งมีความยากเพราะว่าด้วยระดับนี้นะครับสูง ประมาณ 3 เมตรนะครับทีมงานก็ติดก็จะมีความยากนิดหน่อยหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้ง EPD Foam เสร็จเรียบร้อยพร้อมกับติดตั้งฝ้า เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำ ฉาบเรียบนะครับเก็บรอยต่อโป๊ฉาบเรียบทาสีนะครับแต่เมื่อกี้ที่เรายืนคุยกันอยู่นะครับนี่ครับเขามี ถังใส่เศษขยะนะครับประยุกต์ด้วยฝีมือนะครับ ลองไปฟังเสียงเขาสักนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้ผมคุยนะครับว่าที่เขาทำมานะครับหลังจากที่ติดตั้ง EPD Foam แล้วเย็นมากน้อยแค่ไหน ฮัลโหลสวัสดีครับแน่
ครับ
ไหนบอกสักหน่อยหนึ่งที่ว่าพอติดตั้ง EPD Foam ไปแล้วเนี่ย ความต่างเย็นไม่เย็นยังไงจากอันนี้จากประสบการณ์ช่างเลยแหละกับทำอะไรพี่เป็นไง
โอ้ดีเลยครับติดตั้งแล้วเย็นเลยต่างกับคนละเรื่องกับที่ยังไม่ได้ใส่เลยครับ
ครับ มันบอกวัดได้ยังไงความรู้สึกมันชัดขนาดนั้นเลยว่าพอติดตั้งแล้วเห็นว่าเย็นเนี่ย
รู้เลยครับ
ครับ
พอเราอยู่ในร้อนมาตลอดถ้ามาเจอแล้วมันก็เหมือนเราอยู่ในร่มเลยครับเราตากแดดแล้วเข้าร่มเลยหายเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อันนี้คือพอหลังจากติดตั้งเสร็จที่ยังไม่ติดตั้งฝ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากคนทำงานนะครับเพราะว่าคนทำงานจะอยู่กับความร้อนนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาตัดโฟมเนี่ยเราจะใช้เลื่อยกันนะครับแต่ว่าทีมนี้เขาจะใช้คัตเตอร์เพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งลดเนื่องจากว่าบ้านนี้เป็นบ้านอยู่อาศัยแล้วนะครับก็จะลดเรื่องฝุ่น ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นลดเรื่องฝุ่นลงไปเนี่ยเขาก็ยอมใช้คัตเตอร์แต่ถ้าเราไปดูนะครับเขากรีดแล้วเขาก็มีวิธีการหักด้วยนะครับเพื่อให้ได้อันนี้ก็เป็นเศษที่ตัดๆนะครับก็จะมีเศษโฟมน้อยมากนะครับฝุ่นก็จะน้อยลงนะครับนี่คือการทำงานนะครับก็วันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ท่านได้ติดตามนะครับกับการติดตั้งระบบ EPD โฟมกันร้อนด้วยความหนา 4 นิ้วนะครับเรามี EPD โฟม 4 นิ้วขนาดพิเศษในการติดตั้งเป็นฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาบนฝ้า วันนี้ระบบกันความร้อนของช่างรู้คู่บ้านบ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับทำบนหลังคาเก่าโดยที่ไม่ต้องรื้อเจ้าของบ้านอยู่ได้ตามปกติ ทำใต้หลังคาเก่าโดยที่มีการปรับปรุงฝ้าเล็กน้อยนะครับการอยู่อาศัยก็จะอยู่ไม่ได้และการติดตั้งบนฝ้าที่ทำใหม่ในบ้านเก่านะครับก็สามารถติดตั้งได้แต่ว่านั่นหมายถึงว่าการอยู่อาศัยของเจ้าของบ้านก็จะต้องเปลี่ยนไปนะครับและสำหรับการสร้างบ้านใหม่ทุกหลังนั้นเราติดแผ่น EPD โฟมใต้หลังคาเป็นฉนวนกันความร้อนได้อย่างดีแผ่น EPD โฟมนั้นเป็นคุณสมบัติพิเศษที่มีความเหนียวพิเศษของ EPD โฟมทำให้เป็นฉนวนกันความร้อนได้อย่างดี เป็นวัสดุเบา ก่อสร้างแล้วแข็งแรงมีจำหน่ายที่เดียวที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับอยู่บนถนนพิบูลสงครามปากซอยพิบูลสงคราม 9 025264073 0917893563 นะครับ EPD โฟมแวะไปดูได้ครับที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ท่านได้เห็นว่าการติดตั้งแผ่น EPD โฟมที่บ้านเก่าครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข